นี้ก็คือชอบที่สุดที่เคยทำมา
วันนี้ ตรวจเช็คนะครับหลังจากผ่าตัดไปได้แล้ว14
ค่ะ
วันเนาะเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ชอบมากค่ะ
ใช่จริง
<laughs> เกินคาดเพราะว่าตอนแรกคือกลัวว่ามันจะเป็นแท่งแต่ว่าอาจารย์ทำมาแล้วแบบธรรมชาติแบบรู้สึกเหมาะกับรูปหน้าเอาให้คุณแม่ดูก็ถูกใจมาก
ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ วันนี้เราใช้การแก้ไขจมูกนะแบบ open ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้หางหูสองข้างนะครับปัญหาเดิมช่วยแชร์หน่อยดีไหมครับว่าของเก่าปัญหาคือ
เดิมอะค่ะคือทำด้วยซิลิโคนแล้วก็
อืม
พอเหมือนกับผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งอะค่ะมันเหมือนจะแบบไหลลงมาเรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้เพราะรู้สึกว่าแบบปลายมันบางลงแล้วก็เหมือนแบบมันจะมีความยื่นๆตรงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า ครับ
เลยกังวลว่าทะลุ
นี่เราแค่แกะเปลือกออกมานี่10 วันนะครับนี่คือยังใหม่มากๆเลยเนาะนะครับแต่ชอบแล้วเหรอครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ชอบแล้วค่ะ คือเท่านี้ก็ถูกใจมากแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าทำแล้วมันจะออกมาทรงไหน แต่พอทำมาแล้วเออรู้สึกธรรมชาติไม่ได้รู้สึกว่าแบบโด่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากได้แบบธรรมชาติตามที่ได้แจ้งอาจารย์ไว้เลยค่ะ
ใช่ ผมคิดว่าความโด่งที่เราชอบอยู่เนี่ยมันเป็นความโด่งที่มันพอดีกับหน้าเรา
ค่ะ ค่ะใช่
ซึ่งจุดเนี้ย เราหาเจอนะมันจะเป็นจุดที่ไม่ว่าใครทำ มาเนี่ยก็จะสวยหมดอะ จะเหมาะกับคนคนนั้นอะจะเป็นจุดที่เขาสวยที่สุด
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างคนรอบข้าง
ดีมากเลยค่ะคุณแม่ชอบมากบอกว่าเออทำแล้วมันดูไม่เป็นแท่งไม่เป็นสันเพราะว่าจริงๆน่าจะเป็นคนเนื้อน้อย
เหรอ ใช่ใช้เนื้อน้อย
แล้วก็เคยทำอันเดิมทำมาสองครั้งก่อนหน้านี้ครั้งแรกนี่แบบเป็นแท่งเป็นเส้นตรงเลยแล้วก็มันจะดูเหมือนแบบเป็นสันขึ้น
ฮะ
<laughs> คนทำจมูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วรอบที่สองก็โอเคแต่ว่ามันเริ่มจะทะลุก็เลยครั้งนี้ก็คือชอบที่สุดที่เคยทำมา
อืม
ค่ะ
เคยบอกว่าเคยไปศึกษาที่เมืองนอกมาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็ก่อนมาก็ปรึกษาหลายที่มากเลยค่ะก็มีที
อ๋อ อ๋อเป็นยังไงบ้าง่
เกาหลีด้วยแล้วก็มีที่ไทยด้วยค่ะก็
อืม
ตอนทำอาจารย์อธิบายละเอียดมากทำจากแบบว่าไม่ใช่ทรงที่เราต้องการแต่ว่าอาจารย์แบบทำให้ที่เหมาะกับหน้าเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบมากเลยค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
<laughs> ถูกใจมากค่ะ
เออใช่น่า
แล้วก็ระยะเวลาการดีขึ้นมันเร็วมากไม่มีช้ำ
ขึ้นเยอะเลย อืม
ข้างๆเขียวๆทำครั้งแรกครั้งสองนี่คือแบบ
อะไร
ไปทางหน้าเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้หายากครับปกติไม่มีหรอกนะครับ
ค่ะ
พวกนี้จริงๆแล้วถ้าเราห้ามเลือดดีนะแล้วการผ่าตัดเนี่ยบาดเจ็บน้อยอะฮะ
ค่ะ
ยังไงอะโอกาสที่จะหน้าเขียวเลยอย่างนี้นะโอ้แทบไม่เคยเจอครับ
อืม
ใช่ใช่
อืมหายเร็วมากเลยค่ะออกไปใช้ชีวิตได้เร็ว
อ่ะดีเนาะ ใช่แล้วก็ความบวมน้อยมันก็ลดความเสี่ยง
ค่ะ ใช่
เนื้อเยื่อบวมน้อยมันก็โอกาสติดเชื้อก็ต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับสวยงามสวยงาม